ผมอยากจะเริ่มอาชีพใหม่ ผมจะเริ่มต้นได้ยังไงมั่ง ตั้งแต่เกิดเลยดีกว่าฮะก็เห็นพ่อเนี่ยทำเรือมาละ ผมก็คลุกคลีกับเรือมาตลอดแต่ไม่เคยออกทะเลมาก่อนนะมีพ่อออกอยู่คนเดียว ทำจนส่งผมเรียนจบป.ตรีได้ พ่อกับแม่ก็เลยชวนออกมาช่วยกันทำเรือ ตอนนั้นทำเรือใหม่ๆฮะลำตอนผมยี่สิบกว่าๆก็จะเป็นเรือลำลำนี้ฮะเก่าๆเนี่ยเลยฮะผุๆพังๆ เป็นลำเริ่มต้นที่ว่าทำเมื่อสักยี่สิบกว่าปีก่อนที่ที่ผมจบออกมา จน ผ่านมาประมาณสักยี่สิบปีก็จะได้ลำลำใหญ่ลำลำเนี้ยมา ทีนี้ ระหว่างทางที่ทำเนี่ยแล้วก็ ครอบครัวก็มีกินมีใช้สามารถเลี้ยง ลูกน้องให้มีรายได้ เป็นร้อยครอบครัวสำหรับ เรือเรือลำข้างหลังนี้ฮะแต่ตอนนั้นผมมีทั้งหมดสามลำฮะ ตรงนี้เหลืออยู่สองลำละ พอรัฐบาลเขา สมัยคอสอชอ ยึดมันยึดอำนาจ พ่อผมก็ยึดอำนาจเสร็จแป๊บเดียวพ่อผมก็เสียฮะพอเสียปุ๊บก็เจอเรื่องปัญหา IUU พอเจอปัญหาเรื่อง IUU ปุ๊บ เราไม่สามารถปรับตัวได้ ลูกน้องขอกลับบ้านคือเขากลัวเรื่องทางด้านความปลอดภัยเพราะว่า ทหารยึดอำนาจเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยขอตัวกลับบ้านไปตอนนั้นก็ ลงทุนใหม่ๆคิดกันในครอบครัวว่าเอ้ย เราก็ลองสู้กันอีกตั้งหนึ่งพอเราลองสู้อีกตั้งหนึ่งปุ๊บปรากฏว่าเราไปไม่รอดฮะเรื่องเลขกฎหมายที่เขาออกมาใหม่ มันเข้ม คือเอาง่ายๆฮะคือกฎหมายที่เขาออกมาใหม่เนี่ยเขาบังคับใช้กับเรือประมงพาณิชย์ทุกตัวอักษร เออถ้าเปรียบเทียบกับรถเนี่ยผมว่ารถเนี่ย รถกระบะ ตอนเดียวเนี่ย อ่ามันยังมีกฎหมายค้างไว้อยู่ว่ามันนั่งข้างหน้าได้แค่สองคนข้างหลังห้ามนั่ง ตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้มีอำนาจเขาบอกว่า ไม่ได้ต้องเอาตามกฎหมายพอประชาชนทั้งประเทศคือคือไม่ยอมรับอันนี้เขาก็เงียบไปแต่กฎหมายตัวนี้ยังอยู่ อ่า ตอนนั้นก็ พอคอสอชอเข้ามาทำเรื่อง IUU ปุ๊บ ประมาณสัก ปีสองปีผมก็ ล้มพับเรียบร้อยเลยแต่สำหรับชาวประมงในยุค แก้ปัญหา IUU เนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาเอาเราเอากฎหมายมาแล้วบอกว่า ต้องทำตามทุกตัวอักษรเลย ถึงขั้นนั้นเลยฮะ คือถ้าใครไม่โดนเนี่ยก็จะไม่รู้ไอ้ที่ทำมาก็ทำมาในครอบครัว เรือ ดีๆทุกทุกปีแล้วขึ้นคานปีนี้ลำที่เห็นเนี่ยฮะ ก็ประมาณสักผมว่าน่าจะสักห้าปีแล้วที่ไม่ได้ขึ้นคาน และนี่เห็นสภาพพังฮะคือ เดือนก่อนลมมาแรงๆเลยฮะแล้วพอดีเรือข้างๆอ่ะเขาเชือกขาด แล้วมันเป็นเรือใหญ่ประมาณสี่ห้าลำฮะ เปะมา ชนท้ายผม เอ่อมันตั้งกลางคืนด้วยฮะมันก็เลยไม่มีใครอยู่ด้านเรือผมอะเจาะมันธรรมดาเรือผมอะถอยหลังไปอีกด้านเรือผมเนี่ย หน้าเกยไปนู่นเลยฮะ ลาโทนี่ค้ำกับเหล็กไว้ขยับไม่รอด
นี่คือผลพวงของกฎหมายที่บังคับใช้จนกระดิกไม่ได้
ใช่ฮะใช่ แม้แต่ผมแม้แต่เรือยังกระดิกไม่ได้เลย เออ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า คือตอนนั้นอำนาจรัฐอ่ะเขาเขาจริงๆกฎหมายอ่ะมันน่าจะออกด้วย รัฐบาลกับเราที่มีส่วนร่วม แต่ถึงตอนนั้นเราไม่ได้มีส่วนร่วมเลยฮะแล้วกฎหมายคนใช้บังคับกฎหมายเนี่ย ผมว่าเขาไม่เป็นธรรมเขามีมีวิจารณญาณเขาทำตามตัวอักษรอย่างเดียวในการ
เพื่อจะปลดใบเหลืองอย่างเดียวเลย
ใช่คือเขา
โดยไม่ไม่สนใจคนในชาติจะอยู่ยังไง
ใช่ใช่ใช่ คือ เอาง่ายๆนะสมมติแบบ เขาเขียนกฎหมายมาว่าให้คุณห้ามเดินลัดสนามนะแต่ข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลอยู่ คือ
ตายแล้ว
เราอุ้มเด็กคนป่วยมาเนี่ยเฮ้ยถามว่าเราจะลัดสนามไหมลัดสนามโดนจับนะแต่ถ้าอ้อมไปน่ะเด็กตายอ่ะ เป็นป่านูป่านูเรื่องยังไง เออเรื่องไม่ถูก <laughs> เนี่ยคือมันมันผมว่าคนบังคับใช้กฎหมายน่ะ มันต้องมีวิจารณญาณสักหน่อยฮะจะได้แบบว่าเออ คนจะได้อยู่กันได้
แต่มีคนเลือกนะ ที่ที่ที่มันว่าเนี่ย เลือกจะเดินลัดสนามเพื่อตัวรอดสุดท้ายโดนหนักกว่าเดิม คือเรียก จับปรับ หนักหนาสาหัสกว่าเดิมอีก
ใช่ เราเป็นเอ่อผมเป็นประมงพาณิชย์ส่วนป๋านูเป็นประมงพื้นบ้านจริงๆแล้วเราก็เป็นประมงเหมือนกันเพียงแค่ว่าเป็นเรือเล็กเรือใหญ่
เอ่อเจ้าขอเสริมหน่อยนะ
ครับ
จริงๆแล้วป๋านูเองเนี่ย เคย เป็นลูกมือของเฮียเฮียช่างนะพ่อพ่อมันเนี่ย
ใช่ฮะใช่
เป็นรุ่นพี่เรา เราเคยเป็นลูกมือเขาที่นี่เรือเล็กกว่านี้อีกหรือประมาณนี้แหละ ทำออนลอยกันอยู่ แล้วก็ห่างหลังจากเลิกต่างคนต่างไปห่างหายไปนาน เนี่ยวันนี้เพิ่งขับมาครั้งแรกกี่สิบปีไม่ทราบนะ แต่รู้ว่า อ่าตระกูลเนี่ย เรือเนี่ยจะเรือรุ่งเรืองมาตลอด นะ
ครับ
แต่ว่าวันเนี้ยที่มาเห็นเนี่ยบอกตรงๆว่าที่เราบอกว่าเราเดือดร้อน เราเหมือนมาเดือดร้อนอ่ะ อืมไม่ได้คิดไม่ได้เสียเที่ยวเพราะเรือเราเล็กต้นทุนเราต่ำกว่านี้เยอะ แต่ว่ามันเป็นตามอัตลักษณ์อัตภาพนะเล็กก็เดือดร้อนเล็กแต่เดือดร้อนเหมือนกัน
ใช่
อ่า แต่มาเห็นแล้ว ของเราคิดว่าจะร้องไห้แต่ตอนนี้เราไม่ออกเลยเนี่ย เห็นสภาพนี้แล้วเฮ้ยมัน มันมันเกิน จริงๆมันมันเกินที่จะรับไหวจริงๆ
แล้วแล้วพี่เนี่ยถามว่าในในลักษณะที่พี่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเละขนาดนี้แล้วแล้วชีวิตพี่จะทำยังไง
อ่าก็ ตอนนี้ทุกวันฮะก็ ธรรมดาทำเรือเราเป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วไม่ใช่คนเรือจะรวยทุกคนนะผมว่าคนเรือนะจะรวยจริงๆก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะ คิดว่านะส่วนตัวแต่ของผมคือหนึ่งในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่ายังเป็นหนี้เป็นสินธนาคารเป็นหนี้เป็นสินบุคคลธรรมดายืมเพื่อนมายืมคนรู้จักมา ค่าเกลือค่าน้ำแข็งค่าต่างๆสารพัดเราใช้เครดิตในการออกเรือ อ่า ก็ทุกวันนี้ก็ ยังมีมีทวงเงินอะไรพวกนี้ อยู่เรื่อยๆฮะอ่า บางคนเราคุยเข้าใจเขาก็เว้นไปสักเดือนหนึ่งอ่าผ่อนทีละห้าร้อยมั่งพันมั่งฮะตามอัตภาพ คือตอนนี้ผมอะต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้รายได้จากเรือเลยสักบาทเดียว มีแต่ค่าใช้จ่ายฮะเพราะว่าเรือเรือพามเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องดูดน้ำเดี๋ยวก็ต้องดูดน้ำต้อง ดูแลฮะเพราะว่าเราเผลอแป๊บเดียว ฝนตกมาไฟดับไฟดับสักสองชั่วโมงเนี่ย เรือผมเนี่ยต้องมีจมละหนึ่งลำอ่า ก็ เพราะว่าเรือมันรั่วมากฮะเพราะว่าระยะเวลาห้าปีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ขึ้นคานเนี่ยนะนู เรือ
เรือต้องขึ้นทุกเรือต้องขึ้นทุกปี
ใช่เรือต้องขึ้นทุกปี เอออันนี้มาห้าปีแล้วฮะก็ต้องยอมรับสภาพ
คืออาชีพเรือที่เห็นมาเพราะเราทำเรือเรารู้ว่า เรือเนี่ย ไม่ได้สร้างรายได้แถมยังต้องรักษา
ใช่ใช่ใช่มันมันไม่เหมือนที่ดินพวกการเกษตรข้างบน
แล้วโดยพูดง่ายๆปัจจุบันเนี่ย หางสารีทรัพย์แบบเนี้ยไปค้ำกันอะไรไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่มีที่ไหนครับ
แต่มันมีแต่ การบำรุงรักษาสูงมาก
ใช่
สูงมาก
อย่างผมเนี่ย จะลงทุนมารื้อฟื้นอาชีพตัวเองเนี่ยนะในประมงพื้นบ้านเนี่ยมันก็ไม่ต้องลงทุนสูงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยวันเนี้ย พี่ก็มันไปจากตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดพี่จะลงทุนใหม่เนี่ยแล้วแล้วพี่จะเอาทุนที่ไหน
ผมว่าไม่น่าจะไหวแล้วฮะเพราะว่าทุกอย่างที่มีตอนนั้นผมขายหมดเพื่อใช้หนี้ ยังไม่หมดเลยอ่า ไม่ไม่หมดเลยแล้วก็ยังติดหนี้กันอีกเยอะฮะหลายล้านทีนี้อย่างข้างหลังเนี่ยสมมุติเรือลำเนี้ยถ้าเราจะทำออกใหม่นะฮะ ผมว่าเฉพาะซ่อมเรือเฉยๆเนี่ยก็ต้องมีแล้วฮะประมาณสักสองล้าน
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ผมกันน้อยๆไว้หน่อยเดี๋ยวจะตกใจ ทำเรือทำอวนอีกอวนกันประมาณสักสามล้าน ห้าล้านแล้วฮะนี่ยังไม่รวมค่าลูกน้อง
เพราะนักคนเรือรู้เรือซ่อมเรือเป็นไง
ตอนนี้นะฮะ เอ่อสำหรับส่วนตัวของผมเลยเนี่ย ผมว่าผมเนี่ยอยากจะให้รัฐอะ ผมอยากจะเริ่มอาชีพใหม่ ผมจะเริ่มต้นได้ยังไงมั่ง คือผมไป กู้ธนาคารผมไม่มี ทรัพย์สินอะไรจะไปค้ำค้ำค้ำนอกจากเรือเรือเขาไม่รับ กู้ไม่ได้ พอเขามี ให้ โครงการที่ว่าเรือที่ว่าออกอยู่แล้วไปกู้ได้
กองทุนว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ประมาณสักห้าเดือนที่แล้ว ก็บอกให้เฉพาะเรือที่ออกอยู่เรือที่จอดไม่ได้
อ้าว
ก็เรือผมจอดอยู่
ต้องทบทวนใหม่
ก็ไม่ได้
ที่จอดได้ทำไง
ใช่ฮะ
อืม แล้วทรัพย์สินที่เรามีอยู่อ่ะ เขาจะช่วยเรายังไง
ใช่ฮะมันก็ มูลค่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆฮะตามระยะเวลาขอตรงตรงไหนต้องขอวิงวอนนายก บิ๊กตู่ เรายังมีชีวิตของเรามีชีวิตเมียชีวิตครอบครัว ลูก ต้องดูแลอยู่ใช่ไหม
ถ้าตราบใดนาทีนี้วิชานี้วินาทีนี้ไม่ยืนมาเนี่ยตายสนิทครับ มันไม่ไหวแล้วถึงเส้นแดงแล้วเนี่ย ก็ผุดแบบประชดประชันนะ ถ้าอยากจะเห็นประมง ไทยมันล่มสลายก็ ดูอย่างเงี้ย มันต้องแก้ไม่ต้องทำ ไปมันตามเจตจำนงของใครไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่สนใจแล้ว ถ้าอยากจะแก้ให้ประมงไทยคนไทยฟื้นยังไม่ถึงกับตายเลยเนี่ยยื่นมือเข้ามาเถอะ
ผมแล้วก็ สมาคมประมงระยองฮะ เสนอข้อเรียกร้อง ว่ากฎหมายตรงไหนที่มันมีผลกระทบต่อเราเนี่ยผมว่าเราก็เสนอไปเยอะแล้วคือผมคิดว่าอนาคตอ่ะ เราจะมีทางออกได้ฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยผมว่า รัฐบาลเนี่ย มันจะต้องจริงใจกับเรานวลฮะ ผมว่าถ้าเรารัฐบาลรัฐบาลเป็นจริงใจนะ ก็ให้พี่ออสป๋านูมาคุยกับผมผมไปคุยกับคนอื่นทั่วของระยองทั่วของทั่วทั่วทุกจังหวัด แต่รัฐบาลไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วยไม่จริงใจถามว่าเราแก้ปัญหาอะไรได้ไหม ผมว่าไม่ได้นะฮะ
ในระยองเนี่ยมีมีเดือดร้อนกันเยอะไหมประมาณนี้
อันนี้ผมแค่ นี่ มามาแพ้ผมแค่เดียวเห็นสะพานนี้แล้วผมว่า แพอื่นที่ไม่ได้ออกฮะต้องดูแลเรืออย่างเดียวเนี่ย ยังมีถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอีกอีกเยอะฮะผมว่า ในคลองระยองเรือน่าจะออกได้ราวๆประมาณสัก ออกได้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆนี้นะสามสี่สิบ
คือลุงอ่ะคนเก่าคนแก่เนาะ
ครับ
ในอดีตอ่ะช่วง ทรัพยากรเข้าขึ้นลมธรรมชาติเป็นใจเนี่ย ของระยองนี่โล่งเลยนะ
อ๋อใช่โล่ง
โล่งโกงเลยครับ
เป็นเศรษฐกิจประเทศเลยนะ
แล้วไม่ได้เข้าที่ระยองอย่างเดียวนะไปสร้างเงินต่างจังหวัดด้วย
ใช่
ใครอยู่ไกลชุมพรเข้าชุมพรอยู่ปัตตานีเข้าปัตตานีอยู่จันทร์เข้าจันทร์
ใช่มันก็สร้างความรุ่งเรืองให้บริเวณแถวนั้นสั่งเกลือสั่งน้ำแข็ง
สร้างงานสร้างอาชีพหมด
อ่าใช่
แล้วแล้วถามว่าคนที่ทำงานอยู่ใน ท่าแพพี่เนี่ย กับคนที่เอาปลาไปขายในที่เป็นเศรษฐกิจเลี้ยงครอบครัวในจังหวัดระยองเนี่ย ถามว่าวันนี้เขาจะอยู่ยังไงอ่ะมันไม่ใช่เป็นว่าพี่คนเดียวนะ
อืม
วันนี้พี่น้องเราอีก
ใช่ใช่
หลายร้อยหลายพันคนเนี่ย
อืม
ที่ต้องซื้อปลาจากพวกประมงพาณิชย์ที่ไปกันอยู่ในเรื่องพื้นถิ่นนะพื้นถิ่นพี่นะ
อืม
แล้วถามว่าวันนี้ พวกเขาจะอยู่ยังไง
ที่ผมเคยเห็นนะครับพอเรือเข้าเนี่ยนะ
อืม
แม่ค้าขนมจีนแม่ค้าข้าวแกงแม่ค้าน้ำ
อืม ถูกไหม
คนเลือกปลา
อืม
รถโดยสาร คึกคัก
ตอนนี้รถโดยสารลองแล้วว่าในเศรษฐกิจ ปลาไม่มีคนมาเที่ยวมาซื้อมากินนะรถโดยสารก็หยุดวันนี้เป็นผลพวงทั้งหมดเกิดจากนโยบายตรงนี้เอง
แพปลาไม่มีไม่มี อืม
กฎหมายที่ไม่สอดคล้อง
แล้วก็ออกพรกประมงออกมาตุ้มเดียวเลย บังคับเรา
เดือดร้อนทั้งระบบ
หรือว่าระบบวันก่อนผมเออวันก่อนผมได้เห็นคลิปว่าเออมีเจ้าเออมีผู้มีอำนาจนะ เออเออ ชาวประมงเดือดร้อน
อืม
เราไปขอความช่วยเหลือจากเขาเราระบายความรู้สึก
ครับ ครับ
เขาบอกมาว่า
มาตะวาดเราอีก
ผม ผมไม่ใช่พระเจ้านะที่จะมาแก้ไขปัญหาให้คุณ
อ๋อ
แต่แต่คุณเขียนกฎหมายแป๊บเดียวแล้วทำให้พวกเราชาวประมงล้มหายตายจากจากไปทีละคน เส้นเลือดแตกในสมองเครียดก็มีเยอะ ผูกคอตายผมว่าก็มีแต่ข่าวก็เงียบไปไม่เป็นไรฮะก็เราเราก็เราก็รู้รู้กันอยู่ ทีนี้คนที่เหลืออยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
รับชะตากรรมกับมัน
ใช่ใช่ใช่เราก็หวังอย่างเดียวว่า อยากจะให้รัฐบาลอ่ะจริงใจกับเราในการแก้ปัญหาให้เราชาวประมง ทั้งพาณิชย์ทั้งพื้นบ้านขอ ความจริงใจ
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป